มาดูน้ำในพื้นที่ของบ้านเราพิษณุโลกกันบ้างคุณผู้ชมคะสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะตอนนี้เองเนี่ยทุกสายนะคะน้ำเริ่มลดลงแล้วเว้นแต่แม่น้ำยมสายหลักแล้วก็สายเก่าค่ะที่ยังคงสูงขึ้นส่วนการระบายน้ำนะคะของแม่น้ำน่านตอนนี้ช้าลงค่ะระดับน้ำยังคงทรงตัวถึงลดลงเล็กน้อยค่ะ
ใช่ครับ
สถานการณ์น้ำนะคะที่จังหวัดพิษณุโลกระดับน้ำในแม่น้ำน่านยังคงมีระดับสูงแต่ว่าจากการวัดนะคะที่จุดวัดระดับน้ำ เอ็น ห้า เอ ระดับน้ำลดลงจากเมื่อวานนะคะสองเซนติเมตรด้วยกันซึ่งถือว่าเป็นการลดระดับลงเพียงเล็กน้อยถึงแม้ว่าทั้งเขื่อนสิริกิติ์แล้วก็เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนจะลดการระบายน้ำลงก็ตามแต่น้ำในแม่น้ำน่านค่ะยังคงมีจำนวนมากเนื่องจากมีน้ำจากแม่น้ำยมที่ผ่านเข้ามาที่ทุ่งบางระกำโมเดล หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสอง ไร่ปริมาณน้ำตอนนี้อยู่ที่ สี่ร้อยแปดจุดเก้าสองหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรที่มีน้ำอยู่มากถึง หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งจุดนี้เนี่ยแม่น้ำยมสายหลักกลับมีระดับที่สูงขึ้นส่วนแม่น้ำยมสายเก่าที่ไหลผ่านที่อำเภอพรหมพิรามอำเภอเมืองลงมาอำเภอบางระกำก็ปริมาณน้ำมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันอันเนื่องมาจากการระบายน้ำในพื้นที่ตอนบนเพิ่มขึ้นค่ะแล้วก็ยังมีน้ำจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ที่ไหลหลากเข้าสู่แม่น้ำวังทองแล้วก็คลองชมพูทั้งหมดนะคะไหลลงสู่แม่น้ำน่านนั่นเองระดับน้ำนะคะจึงมีปริมาณมากการระบายน้ำในแม่น้ำน่านจึงช้าลงทำให้ระดับน้ำของแม่น้ำวังทองคลองชมพูลดลงประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตรค่ะส่วนน้ำที่ท่วมขังในตำบลเนินกลุ่มแล้วก็ตำบลวัดตายมอำเภอบางกระทุ่มวันนี้ทรงตัวแล้วก็ลดลงเล็กน้อยแล้วนะคะอย่างไรก็ตามน้ำยังคงส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตและก็ความเป็นอยู่ของประชาชนไม่ว่าจะเกิดน้ำท่วมถนนน้ำท่วมบ้านเรือนเทือกสวนไร่นาคาดว่าหากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มนะคะจะสามารถระบายน้ำลงน้ำน่านได้ตามปกติสถานการณ์ก็จะเข้าสู่ภาวะปกติได้ใน สองถึงสาม วันค่ะ
ดูทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเขาก็คาดการปริมาณฝนฝนตกเพิ่มขึ้นในช่วงของวันที่ สามสิบ กันยายนถึง สอง ตุลาคมนี้นะครับอาจเกิดน้ำท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำและก็น้ำป่าไหลหลากโดยในจังหวัดพิษณุโลกมีพื้นที่เสี่ยงคืออำเภอวังทองแม่น้ำวังทองนะครับแล้วก็อำเภอบางกระทุ่มจากแม่น้ำชมพู อำเภอบางระกำอำเภอเมืองอำเภอพรหมพิรามพื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำมีแม่น้ำยมสายหลักและแม่น้ำยมสายเก่านะครับจึงขอให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เฝ้าระวังดังกล่าวโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีความลาดชันสูงหากมีปริมาณฝนตกชุกในพื้นที่สะสมเกินกว่า
ค่ะ
ห้าสิบ มิลลิเมตรและพื้นที่อยู่อาศัยอยู่ใกล้กับตลิ่งแม่น้ำให้เฝ้าระวังและตรวจสอบจุดที่ตลิ่งต่ำควรเสริมคันคลองให้มีความแข็งแรงและเตรียมความพร้อมในการขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงและระมัดระวังไฟฟ้าที่อยู่ในที่ต่ำน้ำท่วมถึงด้วยนะครับ